สามสี่
สี่สาม
สองหนึ่ง
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลง นี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือใจ จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่า
พอแล้วละ
จำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนา
มือกลองเอามือกลองเอา
เอามันก็ร้องอย่างนี้จริงไหม
เอาเอา
เอายาวไปยาวไป
ดึกดื่นคืนนั้นเคยร่วมผูกพัน
เอ้ยร่วงไหนวะ
แน่นหนัก
ตัว
เคยฝากความรักว่าด้วยใจพัก ไม่จาง พี่หลงบรรเลงเพลงรักเก่า ตัวเธอนั้นเราอยู่แห่งไหน เธอช่างโหดร้าย
เย่
ให้เราเฝ้าคอย แต่ ขออีกไม่นานนัก ความรักที่เคยหวานซึ้ง เปลี่ยนจากหนึ่งกลับกลายเป็นสอง ลืมรักลืมรสลืมไปหมดที่เคยทดลอง อ้อมแขนที่เคยประคอง น้องอยู่ในอ้อมแขนใคร อืม โอ้โอ้
มันเรียกเขาอีกวรรคหนึ่ง
เอา
เอาจานฟังดูจานจำได้เริ่ม
โอ้กูรู้อยู่เนาะเพลงเคยฟังอยู่
เอาอีกหน่อยครับอีกหน่อย อีกหน่อยครับต่อให้อีกหน่อยครับร่วมกันครับ
บอกกูบ่ร่วมกับเธอหรอก
โหวตเกิดเลยแล้วขึ้นเลย
ก็ดึกดื่นคืนนั้นเคยรวม
มันเริ่มต้นตอนนั้นนะ
เอาบทเริ่มได้หรอ
อ่าลองลองลอง
ดึกดื่น